พ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนางสาวลาวใต้คนไกลบ้านคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ นางสิโทรเมือบ้านหาแม่เนาะ เนื่องจากว่านางเองติดต่อแม่บ่ได้สามสี่มื้อแล้วเนาะ โทรไปทางเบอร์ก็ปิดเครื่องเนาะ เฟซก็บ่เปิด แต่ได้ยินข่าวว่าอยู่ทางฝั่งลาวอะ มีลมแรงพายุเข้าเนาะพี่น้อง นางก็เป็นห่วงว่าอีแม่เป็นจั่งใดเนาะ แล้วก็โควิดทางบ้านนางตอนนี้ก็ ก็มีผู้ติดเชื้อเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นห่วงอีแม่ แถมยังมาโทรบ่ติดอีกสามสี่มื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้นี่นางเห็นเฟซทางบ้านเนาะเปิดขึ้นสีเขียว นางก็เลยสิโทรไปถามข่าวคราวเพิ่นเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ ปกติแล้วนางก็โทรอยู่ทุกวันนั่นแหละเนาะพี่น้อง ถ้ามันบ่มีเหตุการณ์ว่าฝนตกฝนลมจั่งซี้ พอน่าสิเป็นฝนตกเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นถึงแบบบ่เปิดจั่งซี้ เดี๋ยวนางสิโทรไปถามเลยเนาะว่าเป็นจั่งใดทางบ้านเรา แม่ แม่
เอ้ย
โอ้ เป็นจั่งใดข้อยโทรหาเจ้าคือบ่ติดสามสี่มื้อแล้วแหม
เอ้ย ฝนดมคึมหมดปิดเครื่องตั้งแต่สองสามมื้อพุ่น
ฝนลมแรงบ่
โอ้ยบ่ตีบ่แดนไปจักป่าห้องจักไว้แนวไหนข้อยก็ย้านเนาะ
อันนั้นข้อยเห็นแต่หมู่ข้อยน่ะ เขาเมาอะ เขาโพสต์ Facebook ว่าฝนลมแรง ข้อยเลยว่าคิดนำเจ้าสนัดเลยแหม ย้านเรือนเพ แม่จะเฮ็ดหยังอยู่หะ
นั่งซื่อแหละ
<laughs> ถามได้เนาะว่าเฮ็ดหยังอยู่ <laughs> นั่งอยู่ซื่อๆ อันนั้น
นั่งเว้ากับเจ้าซื่อเนาะ
อืม แม่
มันจะได้โควิดโคบ่ข่าวในโทรทัศน์คือ ว่าจะนัดแขนะ
โควิดก็มีอยู่คุมื้อหั้นแหละแม่เอ้ย แต่เฮ็ดจั่งใดก็ต้องดูแลหั้นแหละ ดูแลตัวเอง
เออรักษาตนรักษาตัวได้ลูกเอ้ยแต่แม่คือกันให้เบิ่งแยงดูแลตัวเองพออยู่พี่ก็จะนัดแล้วนอนบ่หลับคืนน้ำเจ้าหันนกบ่จักพอจะไปบ้าพระบ้าเจ้าวันใดก็ไปบ้าบ้ารักบ้านบ้านเฮาอีกเพิ่นไปนำรักสมรักษา
อืม
ให้เจ้านกหาบุญคุณอีพ่ออีแม่คุณพระคุณเจ้า แต่
เออ ข้อย <coughs> ข้อยก็นอนบ่หลับคือกันน่ะแหม ข้อยก็คิดฮอดบ้านเนาะ
เออ
แต่ว่าเจ้าบ่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้อยอยู่ทางพี้หั้น <coughs> ข้อยก็ดูแลตัวเอง ข้อยเห็นออกในข่าวหั้นนะ เขาบอกว่า ซื้อสมุนไพรนะ พวกต้มน้ำกระเทียม เอ้ย ต้มน้ำหัวหอม แล้วก็พวกใบบักกูด สิงไคนี่ <coughs> ต้านโรค บางคนก็ว่ารักษาได้ หากเราก็บ่รู้เนาะ ข้อยก็เฮ็ดแก้ไปเบิดนั่นแหละแหม ข้อยก็เอามาต้มกิน แล้วก็หมอเพิ่นบอกว่าให้ซื้อวิตามินซีเนาะมากิน ข้อยก็ซื้อวิตามินซีมากิน เราก็ภูมิคุ้มกันน่ะนะ ให้เราร่างกายแข็งแรงน่ะแหม <coughs> บ่ต้องห่วงดอก
โอ้ยก็ก็คือไปเสลียเห็นออกโทรทัศน์ได้ลูกเอ้ยบ่จักตายบ่จักยังเป็นอยู่ก็มี
เจ้าสิคิดอิหยังหลายเนาะ อิหยังสิเกิดก็เกิดแหละ คิดหลายก็นอนบ่หลับ กินข้าวบ่แซ่บ เดี๋ยวก็จ่วย เดี๋ยวก็ป่วยก็โซ ข้อยแฮ่งสิคิดหนักกว่าเก่าอีก
ก็แม่นเพราะว่าคิดจังได๋บ่คิดมันก็คิดในที่เนาะของลูกอยู่ไกลโต
บัด เอ่อ ข้อยก็คิดกับเจ้าทางบ้านคือกันน่ะแหม บ้านเราก็ว่าติดกันสนั่นเนาะโควิดนั่นน่ะ เป็นจั่งใดบ้านเราหะ
เขาบ่ให้ไปมาหรอก
ฮะ บ่ได้ยิน
เขาบ่ให้ไปให้มาบ่ให้ไปไสเฉพาะบ้านไผบ้านมันเฮือนไผเฮือนมันเขาบ่ให้ไปหากัน
อืม
สิไปเก็บเห็ดกินยังบ่ได้เขาไป
เขาบ่ให้ไปหั้นดีแหล้วแม่เอ้ย เขาป้องกัน บ่าเขาเข้มงวดเนาะ บ่ให้มันแพร่เชื้อ ถ้าว่า <coughs> เขาปล่อยให้คนบ้านนั้นไปบ้านนี้หั้น โอกาสที่สิติดมันก็สูง ข้อยว่าเขาเฮ็ดจั่งซี้นี่ก็ดี ถือว่าเป็นการดีแล้ว เราก็มีแต่ทำตามพ่อบ้านสัญจาเขาสั่งมาหั้นแหละ
ก็แม่น
เขาให้เฮ็ดจั่งใดเราก็เฮ็ดตามเขา เขาบ่ให้ไปเราก็บ่ต้องไป
เออบัดนี้อันคันไผไปหั่นบ่มีผ้าปิดปากหั่นก็ไหมเขากำจัดดีๆ
อืม <coughs> เจ้าหั้นอันนั้นเด้อแหม เจ้าหั้นให้อีพ่อหั้นไปซื้อพวกของใช้ของสอยหั้น สบู่ ยาสีฟอกสีฟัน แป้งนอกแป้งนัว เกลือ น้ำตาลหั้น น้ำปอกน้ำปลา น้ำมอกน้ำมันหั้น ไปซื้อมาเตรียมไว้โลดเด้อแม่เอ้ย แบบย้านมันยาก
ซื้อมาไว้ทุกอย่างเรียบร้อยเบิดแล้วตัวนั้นน่ะ
แล้วก็อย่าหลงยาหั้นแหม ยาพะลอกพาราทิฟฟอกทิฟฟี่หั้น บัดยามนี้หน้าฝน
เออ
ฝนตกหั้น เป็นอิหยังมาก็กินแก้ไว้ก่อนโลด เราจั่งสิบ่ได้ไป
เออ
บ้านใหญ่ ไปหาหมอก็ผ่านบ้านหลายบ้านเนาะ ย้านเดะ
เออเออซื้อมาไว้แล้วซื้อมาไว้เบิดทุกอย่างเนี่ยอะไรว่าของกินส่วนว่าเฮาบ่มีมันได้ซื้อมาไว้เบิด
ป้องกัน
บ่ได้ไป
<coughs> เด็กๆเด็กน้อยค่ะถ้าสมมุติว่าอีพ่อไปแหมอีพ่อไปกลับมาจากซื้อของให้ให้เลาอาบน้ำก่อนเด้อให้เลาถูสบู่คักแน่ แล้วก็จั่งตามของตามสิ่งหั้นก็ให้ล้างเรียบร้อยก่อนจั่งเอาขึ้นมาย้านว่ามันติดมานำของนำสิ่งนำเสื้อผ้าอีพ่อหั้นนะ
เออเออ
<coughs> อันนั้นอีพ่อไปไสล่ะแม่
ไผ
อีพ่อไปไสล่ะ
เทิงเฮือน
จะกินข้าวแล้วบ่คะ
เขาไว้นะ
กินข้าวแล้วบ่
แล้วกินแล้วยังแต่กูผู้เดียวนี่บ่ทันได้กินไปนั่นก็กินไปแล้ว
เอ้า เจ้าคือบ่กินเดี๋ยวนั้นก็จักหน่อยก็กระเพาะถามหาอีกเลยเวลามาแล้ว
บ่ทันได้อยากนะมันบ่ทันฮอดยามกิน
อืมเจ้าอะแฮ่งเฒ่าแฮ่งแก่แล้วกินข้าวก็ให้มันเป็นเวล่ำเวลานะแม่เอ้ย
บาดอยากมันก็กินได้บ่บ่อยากมันก็กินบ่ลงติเนาะ
อืม <coughs> อันนั้นไปไสแล้วหลานชายทั้งสองหะเอิ้นมาเว้านำแม่เบิ่งหะ
เบิ่งหนังเบิ่งหนังหมูเกินบ่ง่วงดอกบางนั้นเนี่ยกินแต่เช้าลูกมาแม่นเกือบเกลือให้กินเลย
กินข้าวกับเกลือบ่ เอ๊ะพ่อใหญ่บ่ได้ไปหาปลาเนาะ
เออ
เฮ็ดจั่งใดสิได้เว้านำมันบัดนี้
ก็บ่ได้เว้าแล้วโทรใหม่ติบาดใหม่เพิ่นสิได้เว้านำมัน
มันเบิ่งหนังสุดพู้นแหล้วเนาะ
มันบ่ให้เฮาเว้านำดอก
มันเบิ่งหนังสุดพู้นแหล้วเนาะแม่
เออบ่ทางสุดบ่อยากบ่ได้สองจากนั่น
เออเออคันหนังแม่ถ้าหนังสุดจะโทรมาหาแหน่เด้อคันซั้นเด็กน้อยมันเบิ่งหนังแล้ว
เออทางสุดสิโทรไปดอก
เออเออแม่คันซั้นส่ำนี้แหละเดี๋ยวข้อยหากินข้าวก่อนจักหน่อยหนังสุดจั่งโทรมาเด้อคันซั้น
เออเออน้ำสุดจึงโทรไป
เออเออ
แต่อยู่ดีมีอยู่เลย
เออสาธุ
บอกปกรักษากันนะ
เออเออแม่จะรู้บ่ข้อยอันนี้เดะนี่ ข้อยบันทึกคลิปเจ้าเลยนี่
เนี่ย
เจ้าบ่จักบ่แม่
ว่ามันสิบ่ต้องว่าจัง
เออก็งามอยู่ดอก
ไอ้กูเฮ็ดดีก่อนก็บ่เนาะ
หัว
แล้วแล้ว
แต่ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเฮ็ดดีเจ้าก็ตื่นเต้นแต่ว่าเดี๋ยวเจ้าก็สิรู้ว่าข้อยอัดบันทึกเสียงเจ้าก็บ่เว้าแหล้วเจ้าก็สิเจ้าอายเนาะ
เออตอนนี้แล้ว เอ้ ย ข่อยบ่แค่ดอกข่อยเว้าไล่เบิดทุกอย่าง
แม่นจะบ่จะสิบ่อดหัวบ่
ไหวอดจะได้บาดมันไหลมันก็ไหลเนาะบาดมันเสียมันก็เสีย
<laughs> แม่จะเอาแม่ก็
ก่อนจะได้
แม่แม่ก็สิเอาจะลง YouTube เลยนี่
แน่ลุงก็ลงไปหางามแท้
<laughs> งามบ่ท่านผู้ชมจะว่า <laughs> แม่เพิ่นบ่ได้ตั้งโตเนาะ แม่เพิ่นบ่ได้ตั้งโตนี่แหละเนาะแม่นางเนาะแม่สบายดีท่านผู้ชมในติแม่ แม่สบายแม่สบายดีท่านผู้ชมในเบิ่งค่ะ เป็นครั้งแรกที่แม่
บายดีท่านผู้ชม
เออยังสี่แหละยังสี่แหละ <laughs> พอได้อยู่ <laughs> เอ้ยอีแม่เพิ่นก็สิอายๆเนาะแม่เท่านี้แหละคันซั่น มื้อนี้เนาะมื้อนี้นางก็ได้โทรเมือหาแม่เนาะพี่น้องก็ได้รู้ข่าวว่า เออ แม่ปิดโทรศัพท์ญ้อนว่ามีพายุเข้าฝนตกแรงเนาะพี่น้อง แล้วก็สถานการณ์โควิดบ้านเราเนาะตอนนี้ก็ มีผู้ติดเชื้อเนาะแต่ว่าทางฝั่งลาวเนาะเพิ่นก็ได้เข้มงวดเนาะพี่น้องเรื่องความปลอดภัยหนึ่งก็คือแบบล็อกดาวน์เนาะอ่าบ่ให้ ข้ามเขตไปหากันจั่งซี้เนาะ เอ่อคือบ้านนางนี่เกาะไผเกาะมันเนาะไปได้ต้องมีหนังสือไปซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ป้องกันย้านมีผู้ติดเชื้อเนาะ เพราะว่าบ้านนางเองก็ห่างไกลจากแพทย์จากหมอเนาะต้องขี่เรือแล้วก็ขี่รถไปอีกสองต่อสามต่อเนาะจั่งสิฮอดแบบ อ่าหม้องรักษาโรงหมอเนาะก็ต้องใช้เวลา เอาล่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้นางก็ได้มาโทรหาแม่เนาะอ่าถามข่าวคราวของแม่ นางก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะอ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้นางเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะสบายดี บ๊ายบาย